ข้อแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก นะคะ ข้อที่หนึ่ง จงหาค่าลอการิทึมของจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เมื่อกำหนด log สามจุดเจ็ดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกเก้าสี่ และ log แปดจุดสามสอง เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์หนึ่ง ข้อหนึ่ง สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือเขาให้หาค่า log ของจำนวนนี้นะคะ เราก็เขียนได้เป็น log สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่ากับ log สามจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ เราจะต้องทราบคุณทราบสมบัติของลอการิทึมนะคะ เราจึงจะสามารถทำแบบฝึกหัดนี้ได้ สมบัติในข้อนี้นะคะ สมบัติของลอการิทึมที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็มี log mn ฐาน a นะคะ จะเท่ากับ log m ฐาน a บวก log n ฐาน a นะคะ ข้อสอง log m หาร n a ฐาน a นะคะ จะเท่ากับ log m ฐาน a ลบ log n ฐาน a ฐานจะต้องเท่ากันนะคะ ข้อสาม log m ยกกำลัง k ฐาน a เท่ากับ k log m ฐาน a นะคะ ข้อสี่ log a ฐาน a เท่ากับหนึ่ง ข้อห้า log หนึ่ง ฐาน a เท่ากับศูนย์ ข้อหก log m ฐาน a ยกกำลัง k เท่ากับ หนึ่ง ส่วน k log m ฐาน a และข้อเจ็ดนะคะ log a ฐาน b เท่ากับหนึ่งส่วน log b ฐาน a อย่างนี้นะคะ อันนี้คือหลักคร่าวๆ ซึ่งที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ ก็จะมีข้อที่สาม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ อันนี้ก็ใช้บ่อยนะคะ สามข้อนี้ ดูอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ เราค้างถึง log สามจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เขากำหนดให้เนี่ยคือ สามจุดเจ็ด log สามจุดเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นเราก็สามารถแยกตัวที่มันคูณกันอยู่ได้นะคะ เหมือนกับตามสมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกได้ เราก็ เปลี่ยนเป็น log สามจุดเจ็ดหนึ่ง บวก log สิบ ยกกำลังสี่ นะคะ ซึ่ง log สามจุดเจ็ดหนึ่ง เขาบอกมาแล้วว่าคือ ศูนย์จุดห้าหกเก้าสี่ นะคะ แล้วก็ log สิบ ยกกำลังสี่ ก็คือ สี่ log สิบ นั่นเอง จากสมบัติข้อที่สามนะคะ ที่ถ้าเกิดเป็นเลขยกกำลังอยู่ข้างบนเนี่ย สามารถ ดึงมาเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้านี้ได้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าหกเก้าสี่ บวก สี่ นะคะ เพราะว่า log สิบ เขียนอย่างนี้นะคะ ก็คือ log สิบ ฐาน สิบ นั่นเอง การที่เราเขียนรูป log a เฉยๆนะคะ ก็จะเท่ากับ log a ฐาน สิบ นะคะ คือฐาน สิบ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะ อันนี้ก็จะตัดเป็น หนึ่ง นะคะ ก็เหมือนกับ log a ฐาน a เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นเราก็เอามาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สี่จุดห้าหกเก้าสี่ ค่ะ ต่อมาข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ค่า log นะคะ log ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง เท่ากับ log สามจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสามนะคะ คือเราต้องทำการแปลงรูปก่อนนะคะ เสร็จแล้วคูณกันอยู่เราก็ใช้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ แยกเป็นบวกกันได้ เป็น log สามจุดเจ็ดหนึ่ง บวก log สิบ ยกกำลังลบสาม log สามจุดเจ็ดหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดห้าหกเก้าสี่ บวก log สิบ ยกกำลังลบสาม ก็คือ บวกลบสาม log สิบ นะคะ ลบสาม log สิบ ก็คือลบสามนั่นเอง เพราะว่า log สิบ ก็คือ log สิบ ฐาน สิบ ก็ได้เท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณกับลบสาม ก็ได้เป็นลบสามนะคะ ดังนั้นเมื่อเอามาลบกันแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นลบสองจุดสี่ศูนย์สามหกนะคะ คือคำตอบ ลบสองจุด สี่ศูนย์สามหก ต่อมาในข้อที่สาม แปดร้อยสามสิบสองนะคะ เขาให้เราหาค่า log แปดร้อยสามสิบสอง ก็ แปดร้อยสามสิบสอง ซึ่งเขากำหนดค่า log แปดจุดสามสอง มาให้นะคะ จากโจทย์นี้เขากำหนด log แปดจุดสามสอง เราก็ทำให้อยู่ในรูป แปดจุดสามสอง นะคะ คูณ สิบ ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น log แปดจุดสามสอง บวก log สิบ ยกกำลังสอง log แปดจุดสามสอง คือ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์หนึ่ง บวก สอง log สิบ สอง ล็อก สิบ ก็คือ สอง นั่นเองนะคะ บวกกันแล้วก็ได้เป็น สองจุดเก้าสองศูนย์หนึ่ง คือคำตอบนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสอง เป็นล็อก ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสอง นะคะ เขากำหนดล็อก แปดจุดสามสอง มาให้ แล้วก็คิดเป็น แปดจุดสามสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง แล้วก็แยกเครื่องหมายคูณออกมาเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เป็นล็อก แปดจุดสามสอง บวกล็อก สิบ ยกกำลังลบสอง ล็อก แปดจุดสามสอง ตามที่เขากำหนดก็คือ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์หนึ่ง นะคะ บวกกับลบสอง ล็อก สิบ ล็อก สิบ ตัด ไปนะคะ เพราะว่าได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง คูณลบสอง ก็ได้ลบสอง นั่นเอง แล้วก็เมื่อเอา ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์หนึ่ง มาลบสอง ก็จะได้คำตอบเป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าเก้า นะคะ คือคำตอบ อันนี้นะคะ ทั้งสี่ข้อนี้ก็ใช้หลักเดียวกันนะคะ ก็คือทำการจัดรูป รูปจำนวนเหล่านี้ให้อยู่ใน รูปที่เขากำหนดมาให้นะคะ แบบเขากำหนดล็อก สามจุดเจ็ดหนึ่ง มาให้ เราก็พยายามจัด สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ให้อยู่ในรูป สามจุดเจ็ดหนึ่ง ให้ได้อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้สมบัติของลอการิทึมนะคะ ซึ่งสมบัติทั้ง เจ็ด ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทราบนะคะ เพราะว่าจะต้องนำมาใช้บ่อยมากในเรื่องพวกนี้นะคะ เมื่อ ใช้สมบัติแยกออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ทำการบวกลบเลขธรรมดา ก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ